สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง <laughs> มาเรียกหมากมูติก้าค่ะ ว่าแต่ออกมาจากป่าค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ หน่วยงามงามค่ะ เห็นบ่ แต่ว่าหน่วยมันก็ยังมนดีอยู่ สาวไก่ก็พยายามที่สิเก็บบ่ให้มันแตกเด้อค่ะ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้เบิ่งเด้อค่ะ มาเรียกรถค่ะพี่น้อง อันฟ้าวนำลูกค้าค่ะ มื้อนี้ได้สามกล่อง มื้อนี้ได้สามกะคุถังพี่น้องเอ้ย ขี่รถอ้อมโลกอยู่ ได้สามคุ มื้ออื่นก็บ่รู้จะไปเก็บไสค่ะ ได้แค่สามกะคุหนึ่ง หายากยากค่ะพี่น้อง นั่งเรียกหมากไม้ ถ้าบ่เฮ็ดก็เสียดายเงินเด้อพี่น้อง ตอนนี้ถ้าตีเป็นเงินบ้านเฮา เดี๋ยวนี้เพิ่นขาย ปีนี้เพิ่นขายคุละ 1,800 พุ้นเด้อค่ะ ถังละ 50 ยูโร บางคนก็เพิ่นก็ขายถังละ 55 55 ก็สิบ่แม่นถึง 2,000 อยู่เด้เนาะ ถึงบ่ล่ะ คูณเบิ่งดิ
ฮอดอยู่ประมาณ 5 ยูโรก็ประมาณ 200 แต่ถ้า 50 ก็
เนาะ 55 ก็สิฮอดอยู่ดอก ขนาด 45 ก็ 1,800 แล้วเนาะ 55 ยูโรก็ประมาณ 2,000 พุ้นนะคะพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ อยากได้เงินอยู่นะคะ สู้บ่ไหวสาวไก่ก็ได้ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ แต่ว่าก็สิพาลูกเก็บเล่นๆ อยู่ดอกค่ะ แต่มื้อละพุ้นเด้ <laughs> แต่แล้วว่าสิเซา เดี๋ยวก็สิพาลูกเก็บเล่นๆ อยู่ เอาจั่งใดนั่นล่ะ เก็บหรือบ่เก็บ
เก็บอยู่
เก็บอยู่ ว่าซั่นลูกสาวว่าค่ะ เอาเก็บก็เก็บซั่นน่ะ บ่ต้องเอาหนัก บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องเฮ็ดนะ บ่ต้องเฮ็ดเอาเป็นเอาตายหั้นนะ เก็บ เก็บเล่นๆ ได้มื้อละจักบาทก็เอา ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆ นะคะพี่น้อง ก็เลี้ยงจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย แต่ว่าผู้ใดที่เพิ่นมากับบริษัทเพิ่นบ่ได้เรียกดอกเด้อค่ะ เพิ่นเก็บขาย เก็บขายโลด อันนี้สาวไก่เฮ็ดอันขายให้คนกินค่ะ ขายตามบ้าน อันนี้กระดาษหนังสือพิมพ์นี่เอามาฮองขี้เหี่ยมันเด้อค่ะ ให้ขี้เหี่ยมันตกลงนี่ นี่เห็นบ่ค่ะ หมากไม้บ่ได้ถืกกระดาษเด้อค่ะพี่น้อง เอามาฮองไว้ค่ะ เวลาขี้เหี่ยตกเราก็เอามาเทใส่ขยะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย เก็บมาแล้วก็มานั่งเรียกจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เก็บมื้อหนึ่งเก็บมื้อหนึ่งเรียกเด้อค่ะ ถ้าได้น้อยๆ จั่งซี้ก็เก็บเรียกขายเลยค่ะพี่น้อง ถ้าได้สองถังสามถังก็เก็บเรียกขายเลยค่ะ ถ้าได้เจ็ดแปดถังขึ้นนะคะ เรียกมื้อหนึ่งเก็บมื้อหนึ่ง นะคะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย มีขวนมีหยังก็เด็ดออกค่ะพี่น้อง มันก็บ่ได้มีขวนทุกหน่วยดอกเด้อค่ะ เราก็เทใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ คือคู่นี้บ่เปียกแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะ แต่นะคะ นั่งเรียกแบบนี้นะคะพี่น้อง เรียกไปจนว่ามันแล้วพุ้นนะคะ ถามว่ามันลำบากบ่ มันก็ลำบากอยู่จ้ะ แต่ว่าคิดๆ เบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ที่ว่าเพิ่นอยู่เมืองไทยนะคะ เพิ่นลำบากกว่านี้ หาเงินยากกว่านี้ก็ยังมีเลยค่ะ อดเอาล่ะค่ะ เวลาคิดจั่งซี้ เราก็สิมีกำลังใจในการเก็บเด้อค่ะ บางเทื่อสาวไก่มีเมียนะคะ สาวไก่ก็คิดว่า เออ ก็ไคแน่ก็ไปตัดอ้อยอยู่บ้านอยู่ล่ะ อันดอก อาชีพที่สาวไก่บ่มักและบ่ปรารถนานะคะ ตัดอ้อยกับหักข้าวโพดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย เวลาเก็บหมากไม้มีเมื่อยนะคะ พยายามบอกเจ้าของล่ะ เออ ก็สิไคแน่ก็ตัดอ้อยกับอันหักข้าวโพดอยู่ดอกหั่นว่า <laughs> ก็เลยมีกำลังใจเก็บจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาสาวไก่ไปเก็บหมากไม้นะคะ สาวไก่บ่เคยคิดเป็นเงินยูโรเด้อค่ะ สาวไก่สิคิดเป็นเงินไทย สาวไก่คิดว่า ถ้าแม่นสาวไก่เก็บได้เต็มกับคุนี่ สาวไก่ก็สิได้ 1,700 1,800 จั่งซี้ค่ะ เงิน 1,700 1,800 อยู่บ้านเฮามันก็ซื้อหยังได้หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ สาวไก่ก็สิคิดจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าเฮาคิดจั่งซี้ เฮาก็สิมีกำลังใจในการหาเงินนะคะพี่น้อง แต่ถามว่าบางปีนะคะ มาเก็บนะคะ มันบ่ได้ฮ้อนทุกปีเด้อค่ะพี่น้อง บางปีก็อากาศเย็นดีสบายค่ะ เฮ็ดงานได้โดนค่ะ เฮ็ดงานน่ะบ่ค่อยได้กินน้ำหรอกพี่น้อง แต่ปีนี้นะคะ โอ้ย แบกไปบ่หวาดบ่ไหวน้ำนะ แป๊บเดียวก็กิน แป๊บเดียวก็กินนะคะ ฮ้อนฮ้อน ใส่เสื้อทำงานเหี่ยออกเต็มโตเด้อค่ะ ถ้าฮ้อนๆ หลายๆ พลังงานเฮาก็ลดลงเนาะค่ะพี่น้อง เก็บได้น้อยกว่าเก่าค่ะ น่าเก็บเห็ด บ่รู้สิเก็บขายบ่บุค่ะ สาวไก่ปีนี้อะ เก็บบ่ล่ะ เก็บเห็ดขายบ่
เก็บก็ได้
เด้ ถึงเวลาเก็บเห็ดขายนี่ก็ม่วนคือกันนะคะพี่น้อง เห็ดซุปปิโร่นะคะ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูปีนี้สิเก็บเห็ดขายอีกบ่ แต่ซุปีสาวไก่เก็บหมากไม้แล้วๆ เก็บขายอีกนิดหน่อยก็เก็บเห็ดขายหน่อยนึงแล้วสาวไก่ก็เซาเลยเด้อค่ะ แต่ว่าปีนี้นั่นสาวไก่ลาพักร้อนโดนแล้วค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานบ่ค่อยไหวแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อยค่ะ ก็เลยลาเพิ่นโดนแหน่ หยุดโดนแหน่ ลาแบบบ่เอาเงินเดือนนะคะ เดือนหนึ่งนั่น พี่สาวกับน้องสาวเวลาลาวมาเก็บจั่งซี้นะคะ เพิ่นสิบ่มีเวลากินข้าวกินน้ำเลยเด้อค่ะ เพิ่นอยากได้เงินหลายนะพี่น้อง เพิ่นอยากได้เงินหลาย เพิ่นเฮ็ดรอดล้มรอดตายเลยเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ได้เพิ่นนั่นล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดไวเพิ่นก็ได้เงินหลายบาท เพิ่นก็หมั่นมาทุกปีเด้อค่ะ ตั้งแต่เป็นโควิดนี่ลาวก็บ่ได้มา เพิ่นก็พากันเฮ็ดงานหามรุ่มหามค่ำพุ้นเนาะค่ะ เพิ่นอยากได้เงินเมือบ้านนะคะ เพิ่นเฮ็ด เฮ็ด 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 เพิ่นบ่ได้มา 2 ปี ลูกค้าก็ถามหาอยู่เด้อพี่น้อง ถามหาอยู่เด้อค่ะ <laughs> เก็บจนฮู้จักกันแล้วค่ะ คนซื้อกับคนขายจนฮู้จักกัน จนได้ถามหากันแล้วพี่น้อง ลาวมานะคะ เก็บซุปีหลาย ได้ถามหากันนะ ซุมลูกค้า หลายสาวไก่ก็สิเก็บผลไม้จั่งซี้ค่ะ แล้วก็เอาเงินพวกนี้นะคะ มาไว้แต่ซื้อกินตอนหิมะลงเด้อค่ะพี่น้อง เพราะบ่ได้จกเงินเดือนเจ้าของออกมาใช้ค่ะเนี่ย ก็มาไว้แต่ซื้อกินเจ้าของก็ประหยัดไปอีกได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะเนี่ย บ่แม่นว่าประหยัดบ่ได้เด้อพี่น้อง เก็บหมากไม้นะคะ ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ เฮาก็สิบ่มีรายได้เงินเก็บอิหยังคือคนอื่นเขานะคะ โอ้ย ถ้าเก็บหมากไม้ยากปานนี้นะพี่น้องเอ้ย รู้ว่ามันเก็บยากปานนี้นะคะ สาวไก่ไปตกปลาเฮ็ดปลาส้มขายแล้วค่ะพี่น้อง จักหน่อยเนี่ย เซาเก็บหมากไม้ก็สิเฮ็ดกำไรปลาส้มแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> หมู่นำกันนะคะ ที่ต้องอุดหนุนกันเองนะคะบัดนี้น่ะ เก็บหมากไม้บ่ได้นะคะปีนี้ ไปหาตกปลาเฮ็ดปลาส้มขายก่อนค่ะ จักหน่อยนี่แหละ อุดหนุนเด้อพี่น้อง ที่แน่ๆ หมู่นำกันนี่แหละค่ะ ซื้อกันเองอ่ะ อุดหนุนกันเองค่ะ สิได้เฮ็ดปลาส้มขายอยู่จักหน่อย ลองไปหาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มันหมานทางไหน ปีนี้บ่หมานเงินผลไม้ก็หาเฮ็ดปลาส้มปลาร้าขายลองเบิ่งดูค่ะ มันก็หายากแท้เงินปีเนี่ย เบิ่งค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะบัดนี้เนี่ย เห็นบ่ค่ะ เบิ่งหน่วยมัน พุ้นนะคะ งามบ่ค่ะ หน่วยดำดีดีค่ะพี่น้อง พุ้นนะ นี่แหละค่ะ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ